มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำได้ปิดฉากตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทยใช้เงินไปกว่า ห้าสิบห้า ล้านบาท มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำได้ยุติบทบาทตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทยเพื่อไปลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ ซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้โดยคาดกันว่ามาดามแป้งน่าจะเป็นเต็งหนึ่งแบบไร้คู่ต่อกร วันที่ สามสิบ ที่ผ่านมาถือว่าเป็นเกมสุดท้ายในฐานะผู้จัดการทีมชาติไทยหลังจากที่ไทยแพ้กับอุซเบกิสถาน หนึ่งประตูต่อสอง ตลอดระยะเวลา สอง ปีครึ่งที่ผ่านมามาดามแป้งใช้เงินส่วนตัวในฐานะผู้จัดการทีม มากกว่า ห้าสิบห้า ล้านบาท ผลงานของมาดามแป้งในฐานะผู้จัดการทีมชาติไทยได้แต่งตั้งโค้ชสองคนคือมาโน่ โพลกิ้งและมาซาทาดะ อิชิได้แชมป์อาเซียนคัพสองสมัยคือปี สองพันยี่สิบ และปี สองพันยี่สิบสอง สร้างประวัติศาสตร์ในเอเชียคัพรอบสุดท้ายแบบไร้พ่ายในรอบแบ่งกลุ่มและไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งตลอดระยะเวลาในการเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยทั้งหมด สี่สิบสอง นัด ชนะ ยี่สิบสอง นัด เสมอ สิบ นัด และแพ้ สิบ นัด ยิงได้เจ็ดสิบสอง ประตู และเสีย สี่สิบสี่ ประตู ถือว่ามาดามแป้งทำหน้าที่ผู้จัดการทีมชาติไทยได้อย่างยอดเยี่ยม แต่พลาดท่าครั้งเดียวคือฟีฟ่าเดย์ชุดที่ไปอุ่นเครื่องในยุโรปกับจอร์เจียและเอสโตเนีย ปล่อยให้สโมสรมีอำนาจมากกว่าสมาคมฟุตบอล โดยทางมาดามแป้งใช้เงินอัดฉีดนักฟุตบอลทีมชาติไทยมากกว่า ห้าสิบห้าล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท แบ่งเป็นอัดฉีดแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบ จำนวน ยี่สิบ ล้าน แชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง จำนวน ยี่สิบ ล้าน อุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์กับเนปาลและซูรินามจำนวน หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท เข้ารอบสุดท้ายเอเชียคัพจำนวน สอง ล้านบาท อันดับสามคิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด จำนวน สอง ล้านบาท รองแชมป์คิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า จำนวน หนึ่ง ล้านบาท อุ่นเครื่องชนะฮ่องกงจำนวน หนึ่ง ล้านบาท ชนะสิงคโปร์ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจำนวน สาม ล้านบาท และเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายจำนวน ห้า ล้านบาท รวมแล้วมาดามแป้งใช้เงินส่วนตัวในฐานะผู้จัดการทีมจำนวน ห้าสิบห้าล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท เลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ ถ้าไม่พลิกโผอะไรมาดามแป้งน่าจะได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี ได้เรียกแข้งไทยติดทีมยอดเยี่ยมในศึกเอเชียคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ถึงแม้ไทยเราจะแพ้กับทางอุซเบกิสถานยอดทีมแกร่งจากเอเชียกลางไป หนึ่งประตูต่อสอง แต่มีหนึ่งแข้งไทยที่ติดทีมยอดเยี่ยมในศึกเอเชียคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยทาง เอ เอฟ ซี ได้เรียกสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยติดทีมยอดเยี่ยมในศึกเอเชียคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย หลังจากที่เป็นคนตีเสมอให้กับทีมชาติไทยก่อนที่จะแพ้กับทางอุซเบกิสถานไป หนึ่งประตูต่อสอง เปิดโผแข้งยอดเยี่ยมเอเชียคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ผู้รักษาประตูเป็นทีมชาติเกาหลีใต้ กองหลังสามคนเป็นญี่ปุ่นหนึ่งราย ออสเตรเลียหนึ่งราย และอิหร่านหนึ่งราย กองกลางนำโดยสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทย ตาเกกุสะโคโบะแนวรุกทีมชาติญี่ปุ่น และออสเตรเลียหนึ่งราย และอุซเบกิสถานหนึ่งราย กองหน้านำโดยอับรามลาฟิตทีมชาติกาตาร์ อาซุเกะอุเอดะทีมชาติญี่ปุ่น และจอร์แดนอีกหนึ่งราย สำหรับเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ตกรอบไปทุกทีมแล้วสำหรับทีมจากอาเซียน โดยตกรอบแรก สอง ทีม และตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอีก สอง ทีม โดยไทยผลงานดีที่สุดส่วนเวียดนามอันดับร่วงมากที่สุด ส่องผลงานของแต่ละทีมและอันดับโลกล่าสุด โดยทีมชาติไทยตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยแข่ง สี่ นัดชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ หนึ่ง นัด ยิงได้ สาม ประตู และเสีย สอง ประตู ได้คะแนนฟีฟ่าแรงกิ้ง สามสิบจุดห้าหก คะแนน ขยับจากอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก มารั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลก อินโดนีเซียพวกเขาก็ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยแข่งไป สี่ นัด ชนะ หนึ่ง นัด และแพ้ สาม นัด ยิงได้ สาม ประตู และเสีย สิบ ประตู โดยได้คะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งอยู่ที่ แปดจุดหกสี่ คะแนน ขยับจากอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก มารั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ของโลก ส่วนมาเลเซียพวกเขาตกรอบแรกโดยแข่ง สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ สอง นัด โดยคะแนนติดลบอยู่ที่ สิบสองจุดหกห้า คะแนน อันดับโลกร่วง สอง อันดับจาก หนึ่งร้อยสามสิบ ไปรั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ของโลก และเวียดนามพวกเขาตกรอบแรกแพ้รวดทั้ง สาม นัด ยิงได้ สี่ ประตู เสีย แปด ประตู โดยคะแนนติดลบอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง คะแนน อันดับโลกร่วงจากอันดับที่ เก้าสิบสี่ ของโลกไปรั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยหก ของโลก ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ